ปิ้งแล้วก็เป็นตาแซ่บ
มันจะกินหมองเก่า เด็กโอ้ยตายอยู่คุณละเป็นรับลูกแล้วมันมาเป่าครับปลาใหญ่มันเขา
สวัสดีจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้
มาตกปลา
มันตกปลาหน้าดินครับ
ตกปลาหน้าดินพี่น้อง
ตกปลาห้วยครับไปห้วย
เบื้องไม้น้ำที่ขุดเองเลย
น้ำขุ่น
มาเตะกลางมองเลยพี่น้อง
บ่าวเล็กมันไปกลางมองครับ ผมสิตกปลาหน้าดิน ได้ปลากระเยงตัวหนึ่งเหรอครับ
กลางมองปลาเที่ยง เจ้าประเดี๋ยว คนไปที่ตก
ก็ลุ้นดูว่ามันจะมีปลาขาวปลาไหลเข่าไหมครับ
บ่ได้อ้อย
ไม่แน่คือกันล่ะ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายรุ่นกันครับพี่น้อง ปลามันดอดอยู่ครับแต่มันยังไม่ติดเบ็ด
จับตาดูให้ดีครับกฤษณะกับ
จับตาดูให้ดีครับกฤษณะกับ
ผมว่าคันนี้น่าจะถูกปลาแล้วครับเดี๋ยวผมไปเอาขึ้นให้ดู ปลากันอย่างหน่อยครับ โอ้ เป็นอีหลีพี่น้อง <laughs> ถึงปลากระเยงหน่อยครับตัวแรกก็ปลากระเยงหน่อยตัวนี้ก็กระเยงหน่อย <laughs> โอ้เอก ถึงปลากระเยงหน่อย ยังคือเขาแต่แนวนี้วะ ว่าแล้วมันดึงแปลกๆยึกยึกยักยักอยู่ โอ้ย เนี่ยหัวมันป่อนออกได้วะ มีสองแต้มแล้วครับปลากระแยงน้อย เดี๋ยวรอรุ่นปลาใหญ่ครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเหมือนปลากระแยงจะกินเนี่ยครับน่าจะเป็นปลากระแยง <laughs> เดี๋ยวผมลองไปดูว่ามันตอดไม่ใช่ด้วย โอ้ยปลากระแยงน้อยครับพี่น้อง ปลากระแยงน้อยไม่กินเหยื่อลำครับโอ้ มาหาตัวปลาขาวทำไมได้ปลากระแยงน้อย โอ้เดี๋ยวไปขังนะครับ แล้วติดตามตัวต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องปลามันเกิดมาปลามันดอดนะครับ จะอยู่หรือเปล่า ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน เหมือนนกเลยครับ โอ้ ปลากระเยงโอ้กระเยงใหญ่ เป็นปลากระเยงใหญ่ครับพี่น้อง งาม หมุนมาเมื่อกี้มันไปเกาะอะไรอยู่ใต้พื้นเลยครับนึกว่าจะปลาชะโดมันมาชาร์จ หมดละ เอาได้ปิ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ก่อไฟครับว่าจะปิ้งปลา ปลาซิเบ็ดได้บ่หลายแล้วแต่ว่าปลาบ่าวเล็กใส่มองได้หลายอยู่พอจะได้ปิ้งกินข้าวเที่ยงครับ
หากินข้าวเที่ยงกัน
เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับนุ่น ผู้บ่าวแม็ก
เบื้องปลาครับผม
บ่าวแม็กกำลังก่อไฟครับบ่าวแม็ก
เบาแม็ก
บ่าวแม็ก
บ่แม็กกำลังใช้ไฟครับ
<laughs> วันนี้มาหากินข้าวทุ่งครับเขาอยู่ห้วย ริมน้ำเลยครับนี่
หากินข้าวทงข้าวป่าข้าวห้วยครับ
ริมน้ำเลยครับ ฝนก็ลิ้น
นี่เพิ่นคือบอกแหมานำบุ
ไปพี่น้องเบื้องป่าเนี่ยนะ ปลาสปี
นะเด้อ
นี่นะขึ้นไปเลยป่า
เพิ่มปลาพี่น้อง
เขาอยู่ใต้จับปลาให้พี่น้องไหม
มีปลาหมอด้วยตัวหนึ่ง
นี่เกาอีไทยครับพี่น้อง เกาอีไทย ว่าข้าวหัวแกง ปลาอีกุ้มปลาอีกำ
ไปกลุ่มแล้วก็ปลา
อย่างเงี้ย
ไปกระเหยียงหน่อยครับ เดี๋ยวมาลงกันครับ เดี๋ยวจะปิ้งปลานะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ้งไหมครับ
ครับพี่น้องบ่าวแม่นกำลังปีกปลา บ่าวแม่นกับบ่าวแม็กครับพี่น้อง เป่าไฟปูดๆโอ้ ให้เบิ่งปีกปลานะครับ
เบิ่งตัว
เลี้ยงเนี่ยเฮ้ยเนี่ย ไม่ธรรมดาดิ
ปิ้งปลากินข้าวทงเลยพี่น้อง ไปข้าวทงครับ
มันเป็นถ่านแล้วพี่แม็ก
เรากำลังปิ้งปลาหรือเผาปลาครับนี่
ห่อนแล้วมันที่นี่ซุปแน่ มันเป็นถ่านแล้วห่อนดีที่นี่เดี๋ยวซุป ต้องเป่าไหมเนี่ยพี่แม็ก
เอาลงอีกมันไปตัน
หอนนี่แหละ ต้องอะไรแบบ
รอปิ่งปลาสุกครับพี่น้อง ของบ่าวแมน
ที่ทัน
เบ็ดบ่าวแมนตั้งนี่ครับ สี่ขั้นห้าขั้นครับ ผมกางมองหัวก็ขึ้นมา เลือดไหลปลามาปิ่งครับพี่น้อง มารอกินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง ปิ่งปลาแซ่บๆครับ รอปิ่งปลาสุกก่อนครับ ปิ่งเนี่ยก็เป็นแซ่บ
เราไปกินหมองเก่าอีก นี่โอ้ยตายกินนี่ละกินรับลูกแล้วก็จะมาเป่านี่ครับปลาใหญ่มันเขา
มาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงเหมือนที่ ปิ่งปลาสุกแล้วครับ ปิ่งปลาครับโอ้ยมันเกี๊ยวเด็กเลยครับ น้องกินข้าวเที่ยง ใส่ใบๆอย่ามองต่อ ไม่ง่ายครับสวัสดีครับ นี่ถึงตัว
นี่แหละมันถึง อยากไม่ควายลงเนี่ย
นะครับ พวกนี้ ไม่แรงมันฝนตกที่ติดดี
เพื่อนมันเกิดที่บ้านอยู่
ครับผม
ไทยไทย ไทย
เกี๊ยวปลาโดครับ
ตะลูกกระโดด
เนี่ยเห็นหัวเป็นโกโลเกเรอยู่ ปลาแดกลูกกอกปลาโดสินี่ ครับผม ไปไปยัง เอา เดี๋ยวดู
มาเลยวะ
มา
ไม่ควาย
ว่าหาอยู่ไหนวะ
โอ้ยของเลย
กับบักดังนี่ นี่เราไปเบ็ดถึงเฮาอยู่ติ
จำอะไรไปเลยห้องนี้จริง จำกูไว้ต้องเฮาด้วยจำกูไปเป็น
สองคำยังไง จำเบบี
เดี๋ยวก็บ่เห็นหน้า
หายบ่ได้เลย
ลมมันจม
ครับ
นะว่าเบิดติดตัวสัตว์ปีนี้
ต้องใส่
เนี่ย
อันจะบิงเดียวหรอวะ
มีหลังเซเว่นอยู่ตรงนี้
ตะวันก็ได้นี่
มันเขามีหลังเซเว่นบ้าง
ก็ยังไม่น่านำมันหง ผมชวนไปใส่หัวอยู่
เฮ้ย
อยู่นั่น ชวนไปใส่กล้องหินหลัดอยู่
ไม่เด้ เออ
มันไปตัดไปคือ มันก็ตั้งหาย ต้องนำมันหมดเท่าใด สีมันตั้งหายนี่มันใส่เกือบอีโอบบ่ได้เรื่องของเรื่อง
ไปยาป้าอ้อยก็ฉีด
ปลามันหก แล้วเอาคือกันแล้วก็ปิดโอ้โห ที่บองใส่ต้นไฟน่ะ ไหนมันหลุมลงมา ไหนมันหลุมลงแล้วมัน
ทักอันนี้วุ้นนางกินเขาอยู่ แต่มิด เหมือนที่เขากิน หาปลาวะ
เขามานั่งกินด้วยเนี่ย
มันจะไม่เข้มราคาผมนะ
เรื่องสิ่งเด้อบอก
ไม่ยัง
ไม่หีบ
โอ้
เยอะผมมีเน็บเลยอยู่
โอ้
แน่นเลย นี่
ไม่เหี่ยวเนี่ยเล็บเต็มแล้วกัน
ขอตัวใหญ่พี่น้องมากินข้าวกันเลยบัดนี้ ผมอยากกินข้าวกันครับ
Summer.